เที่ยวน่าน 3 วัน 2 คืน EP 1มาดูกันเลยค่ะว่าเราจะพาไปที่ไหนกันบ้าง
มาค่ะวันนี้พวกเราจะพามาเที่ยวน่านนะคะแบบวงกลมเป็นยังไงมาดูกันเลย
เที่ยว เริ่มต้นทริปของเราหลวงพ่อองค์ใหญ่นครน่าน
เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขา
มองเห็นมาแต่ไกลๆนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยเราก็มากราบไหว้
หลังจากไหว้เสร็จเราก็เดินทางกันไปต่อเลยค่ะ
นี่ก็คือถนนโค้งตัวยูนะคะถนนสุดแปลกที่เป็นคล้ายตัวยู
เป็น เส้นนี้สามารถแวะถ่ายรูปได้ค่ะ
มากันต่อเลยค่ะ ถนนสุดฮิตหมายเลข 3
ที่ใครๆก็ต้องจอดถ่ายรูป
เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องแวะถ่ายรูปกันค่ะ
เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ
และนี่ก็คือโค้งพับผ้า เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกโค้งหนึ่งนะคะ ที่เราต้องจอดถ่ายรูปกัน แล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตอนนี้เราถึงบ่อเกลือกันแล้วค่ะข้าวกันก่อนวิวสุดๆ
แวะกิน
มาต่อกันเลยค่ะ หมู่บ้านสปัน บอกเลยว่าหมู่บ้านสปันเป็นอะไรที่ฮิวใจมากๆ และนี่เราก็อยู่ที่หยุดเวลาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ที่เราต้องขึ้นมา และอยากจะบอกว่าหยุดเวลาจริงๆ เราก็นั่งชมบรรยากาศไปนะคะของหมู่บ้าน
และนี่ก็เป็นครั้งที่2ของเราแล้วนะคะฮิวใจมากๆ
หลังจากที่เราได้ฮิวใจกันแล้ว เราก็ไปต่อกันเลยค่ะ คืนแรกเราจะพักกันที่นี่โฮมโมพูลวิลล่าที่มีแค่
ค่ะ ค่ะ
6 ห้อง บรรยากาศเป็นส่วนตัวมากๆ มีสระว่ายน้ำให้เด็กๆเล่นด้วย
มาก
ที่พักบรรยากาศดีอยู่ใจกลางเมืองปัวนะคะ วันนี้เราก็จะพักผ่อนกันที่นี่ 1 คืน แล้วพรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางกันต่อเรามาเจอกัน
เดี๋ยว
EP ที่ 2 นะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. 'Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell.